เราดื้อแต่เราเอาอยู่นะ
อืม
คุณมีแฟนหรือยัง
ไม่มี
อ๋อเหรอ โอ
ไม่มี
้ย
แล้วคุณมีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
อืม
แต่เป็นเพื่อนกันนี่แหละจะได้ไม่จากกัน
อืมเป็นเพื่อนกันไปก่อน
ไม่ก่อน เป็นเรื่องเป็นเล่าวได้อยู่นี่โอ้ย อันนี้แฟนคลับกับเชียร์ดีเนาะโอ้ยตายตาย ปกติคุณปาชอบฟังเพลงอีสานที่ไม่ใช่เพลงของผมคุณชอบเพลงอะไร
เราชอบฟังไทยบ้าน เราชอบฟัง กอดเสาเถียง
อ๋อ ฮะโอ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 
ใช่ใช่
อืม ดี ปกติ ชอบเล่น TikTok มันต้องไลฟ์ทุกวันแบบนี้เพราะว่าผมเห็นคุณไลฟ์บ่อยมาก
จริงเหรอแต่ทำไมเราไม่ค่อยเห็นเธอเข้ามาดูเลยอะ
เอ้าบอก ไม่มันอาจจะไลฟ์คู่กับช่วงที่แบบเขาขายรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปัดปัดไปเรื่อย
หรือ ว่า
แต่ผมดูคุณอยู่ผมดูมาดูตอน ไอ้มันจะมี FC ส่งมาผมก็แต่ผมมารู้จักคุณผมรู้จักคุณอยู่ ถึงนิกกี้ไม่แก้ผมก็รู้จักคุณผมรู้จักคุณมาก่อนคุณรู้จักผมอีก
หรอใช่เปล่าจริงเหรอ
อืม ก็คุณในภาพที่ผมรู้จักคุณเป็นดาราไงและผมมันเป็น นักร้องต่างจังหวัดมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสเจอกัน อืม
แต่ว่าเราคือแบบไม่ได้โคจรมาเจอกันเลยไง
มันยาก มันคนละจักรวาล น้องเบิ้ลสอนวิธีจีบสาวหน่อย
เออ
นี่ครับง่ายๆนะครับเนี่ยทีนี้เขาก็ ไลฟ์แล้วก็คุย ไม่ยากเลยทุกคน มันอยู่ที่จังหวะชีวิต
เป็นเพื่อนกันไปก่อนเห็นไหมเป็นเพื่อนกันไปก่อนตอนนี้ไม่มีอะไรนะเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนอ่ะดีว่า เราเป็น คือการเป็นเพื่อนกันมันมีข้อดีคือหนึ่งเราจะไม่มีวันจากกัน
อ่า อ๋อใช่ถูกต้อง
มันจะไม่มีวันจากกัน แล้วมันก็มีโอกาสที่จะได้แบบ เจอกันได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่อายกัน
เออ อืม
แล้วก็ไม่ทำให้กันเสียใจ
อืม
อืม คนเอาคนชงมาอีกสักคนไหมล่ะ
<laughs> ทุก
ขอนั่นไม่เป็นไร
มีคนถามว่าอายุเท่ากันไหมอายุเท่ากันนี่28ใช่ไหม
ใช่ครับผม39
เหมือนกัน 39
มิถุนา คุณนุ่นเกิดเดือนอะไรครับ
เมษา
เนาะเดือนเมษามกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาเอ้าเป็นพี่ผม2 เดือนเลยได้นี่เนาะ เป็นพี่2 เดือน
ไม่ไม่ไม่เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนก็ได้
อ๋อเป็นเพื่อนกันเลยเนาะมันแค่2 เดือนเนาะ
อืม
แต่งเมื่อไหร่ครับโอ้โห
โอ้โห
นึกว่าประกาศไอ้สัตว์เห็นหน้าปุ๊บ มีมันไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็มี คนดราม่าอีกหวงนุ่นหวงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่านุ่นหนีไปมันก็จะมีมาในอนาคต นุ่นหนีไป
<laughs> รุ่นหนีไป
หรือคุณจะไม่อ่านคอมเมนต์เลยเหรอคุณจะหรือว่าคุณตอนนี้คุณ
อ่านไม่ทันนะเยอะมากเลยเนี่ยตาลายไปหมดแล้วเนี่ย
มันดูไม่ออกไงว่าระหว่างคุณจ้องคอมเมนต์หรือกำลังจ้องตาผมอยู่ไง มันดูไม่ออก
นั่น
ผมจะไปอาบน้ำแล้วนะ
ได้เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำ
ผมมีคอนเสิร์ต6 โมง เดี๋ยวเจอกันครับยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ขอให้มีคนดูเยอะๆเดี๋ยวมีโอกาสคงได้เจอกันนะครับ
คนเรียนคนดูเยอะมากเลยปกติไม่เคยคนดูเยอะขนาดนี้นะ
อ๋อมีโอกาสคงได้เจอกันนะครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวไว้ ยินดีที่ได้เป็นเพื่อนกันนะ
ยินดีมากเพื่อนกันไม่จากกันไปไหน
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย